อรุณนะครับฝากประชาสัมพันธ์มาครับผู้สนับสนุนโกโก้มรัตนบัณฑิตครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มรัตนบัณฑิตชั้นปีที่หนึ่งแหละครับต้องขอบพระคุณท่านดรประเวศรัตนเพียรนะครับท่านอธิการบดีครับที่ได้ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนะครับให้นักกีฬาได้ศึกษาเล่าเรียน ก็ท่านใดที่สนใจครับโทรไปหาอาจารย์ปราโมทได้นะครับศูนย์ แปด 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 ห้า หนึ่ง แปด สาม หก สองครับต้องขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ปราโมทพร้อมด้วยท่านอธิการบดีครับท่านดรประเวศรัตนเพียรครับของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สามเกมนี้เปิดเต็มตัวแล้วนะครับยอดกล้าขยับเข้าไปหาโอ้โหดูว่าโกโก้นี่อาศัยเก๋าขยับขยับแล้วออกแข้งโต้คืนเนื้อเนื้อเน้นหลายดอกมาดูว่ายอดกล้าพยายามจะเบียดจะปล้ำในโกโก้คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้โอ้โหแต่ว่าจังหวะการปล้ำการล็อกการเด้งตีก็ทำได้ดีแล้วครับยอดกล้าแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องว่าโอ้โหโกโก้นะเหลี่ยมเชิงก็จัดจ้านอยู่แล้วครับ
เอาถ้าบอกว่าจะถ้าเกิดจะไปนะอย่าไปนะคู่นี้ต้องดูก่อนเอาแดงยอดกล้าน้ำเงินโกโก้เอาหมุนหมุนซ้ายเจอซ้ายนะครับเอาหนึ่งสองไปเอาฟันมาปักษาแหวกหลังมาทีนึงไม่แตกเอาไหนไล่แขนไล่ล็อกเอายอดกล้าแดงเอาโอ้โหโกโก้ตั้งกำแพงเอาตีไปแดงยอดกล้าเอากรรมการยังไม่แกะไม่เอากรรมการแยก
โอ้โหนี่ครับมากลางยกที่สาม มาดูครับมาซ้ายซ้ายไหนจะแน่กว่ากันซ้ายโกโก้ไปก่อน ยอดกล้าเกาะในเกาะในเสียบเข้าไปโอ้โหนี่ครับมาดูครับดูอาวุธดูอาวุธครับ เอายอดกล้าตีโกโก้โกโก้นี่ครับมาขวางแล้วก็ตีโอ้โหตอนนี้นี่ครับมาเดือดเดือดเดือดสงครามเข่าวงใน
ยอดกล้านี่อาศัยความสดนะครับเบียดเข้าหาอย่างเดียวชวนทะเลาะปล้ำในไปตลอดแต่ว่าโกโก้วงในนี่มีลูกขวางนะครับแล้วก็แทงสวยๆวงนอกนี่มีออกแข้งซ้ายเอามาดูกันที่วงในดูจังหวะการไล่แขนของโกโก้แล้วก็มีแทงสู้ด้วยนะครับโอ้โหเอาละครับดูนะครับเก๋ากับสดโกโก้เริ่มจะเร่งเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับในยกที่สามครับ
โอ้โหคู่นี้ต่อยกันมันพยาค่ะจริงๆนะครับฝ่ายแดงยอดกล้าน้ำเงินโกโก้ต้องเอานี่เลยครับหนุ่มโบ๊ทนะถ้าเด็ดได้วางคู่มวยเอ้าจับแม่ลูกนี้ไม่ตามเตะเอ้าโอ้โห ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอายอดกล้าน้ำเงินโกโก้เอาเอากรรมการแกะแยก
โอ้โหนี่ครับมามันดูเดือดดุเดือดแล้วก็เล้าใจ ฮะนี่ครับมาน้ำเงินรุ่นพี่ดังมาก่อนเพราะฉะนั้นมาไม่อยากให้น้องลบเหลี่ยมง่ายๆโอ้โหเอาตีเข้าไปโกโก้ โอ้โหนี่ครับมามันจริงๆ อือหืออ่าเจ้าสัปดาห์หน้าครับศุกร์ที่เจ็ดตุลาคมก่อนมาชมมวยนี่มารับประทานอาหารเครื่องดื่มฟรีเลยครับมาสนุกร่วมกันครับนัดใหญ่นัดใหญ่ครับสัปดาห์หน้า birthday คุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎเรียนเชิญพี่น้องครับแฟนหมัดมวยมาชมแล้วก็มาชิมอาหารอร่อยอร่อยกันครับ
มาแล้วครับยกที่สี่ยอดกล้าพยายามจะเบียดนะครับออกแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในดูโกโก้จังหวะการไล่แขนนะครับโอ้โหเก๋าเกมครับดูอยู่ที่การยืนระยะนะครับโอ้ซ้ายเริ่มทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับยอดกล้าโกโก้ก็ไม่สนนะครับขยับขยับเข้าไปดูว่าแข้งขวายอดกล้าก็โต้คืนด้วยแข้งเอาแล้วครับดูวงในจับได้ตีได้หรือไม่ได้เอาเริ่มจะล็อกจะตีได้เหมือนกันแล้วครับ
นี่แหละครับอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนคายอ่อนแรงเรียบร้อยนี่แหละครับวันนี้ทั้งคุณคุณชูชีพศิริโภคานะครับอุทัยทัพชมรายการนี้โพส่งมาบอกว่ามวยดูทั้งดูทั้งหมดดูทั้งหมดชอบชอบมาโห ได้นะครับแต่ว่าโดนกระชากล้มโอ้โหไม่รู้ว่าลูกไหนจะเสียกัน
อ่ะนี่มากลับมาเริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่ นี่ครับมายกนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งยกสี่ครับมาหาตัวผู้ชนะแต่ว่านี่ครับยังทำได้ดีพอๆกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องเจ้ายอดกล้าหรือว่ารุ่นพี่อย่างโกโก้อ่ะเดี๋ยวดูครับมาสองแข้ง เอาคืนเอาคืนเอาคืนอืม
เอาละครับมาดูว่าโกโก้นี่ดูจะมั่นใจนะครับอาศัยเก๋าคอยคุมเกมแล้วก็โต้เอาไว้ ยอดกล้าไม่สนนะครับขยับเข้าไป จะออกกระโดนทีมทำลายจังหวะไปอีกครับอ่าเกมการชกก็ยังถือว่ายังแลกกันอย่างสนุกนะครับนี่แหละครับโอ้โกโก้สายนี่แม่นเหลือเกินครับ
เอา ซ้ายเจอซ้ายนะครับยอดกล้าแดงน้ำเงินโกโก้เอาตีไปเอาตีไป เอาหิ้วหิ้วแม่แทงอีกดอกหนึ่งแม่ยังวัดดวงวัดใจเลยทีเดียวนะครับเหลือนาทีหลังของยกที่สี่เอายอดกล้าแดงน้ำเงินโกโก้โยกซ้ายเอาขวาไปของโกเอาขวาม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 าสิครับมาสิครับดังๆเลยนี่มาสิครับเอา
โอ้โหนี่ครับมารุ่นน้องรุ่นน้องยอดกล้าบอกว่ามาพี่มาแลกกันว่าพี่โกโก้ก็บอกมาเจอกัน นี่ครับเพราะฉะนั้นมันมันแบบนี้ครับซ้ายโกโก้ติดบังอ่ะเดี๋ยวดูยอดกล้ายอดกล้า อือหือ ขยับขยับซ้ายเอาโอ้โหเสียบคืนครับโกโก้
ดูว่ายอดกล้าเริ่มจะเร่งขึ้นมาได้ดีเหมือนกันนะครับทั้งแข้งแล้วก็วงในนี่โอ้เวลาปล้ำในนี่ดูว่าวงในเริ่มจะตีได้โกโก้ชกในเกมตั้งรับนะครับขยับขยับหลอก ซ้ายโอ้โหดอกนี้นี่ เต็มชายโครงจริงๆครับ
โอ้ โอ้โห นี่เลยครับ โอ้มาโดนลูกล้มนะโอ้โหนี่นี่เอาโอ้ต้องต้องทำไหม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 เอาหมดโยโอ้ มันๆอย่างนี้พับ
ตามกันต่อครับยกสุดท้ายมาชิงดำไกลๆครับยกนี้
เอาละครับสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับโอ้เปิดเกมแต่ต้นยกเลยครับยอดกล้ามีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในโกโก้ก็คอยไล่แขนล็อกแขนเอาไว้นะครับทำให้ยอดกล้ายังตีได้ไม่ถนัดครับ
เอา ต้องลุ้นกันต่อ ไฟแดงยอดกล้าน้ำเงินโกโก้เอาซ้ายไปซ้ายไปสองดอกเอาต้องต่อเนื่องนะต่อเนื่องนะยอดกล้าต้องต่อเนื่องโกโก้ตั้งรับแล้วนะครับเอารับอย่างเดียวไม่จ่ายไม่ได้นะครับเอานี่แหละ muaythai ทั้งมีทั้งแก้ทั้งเอาซ้ายสวยโกโก้ยอดกล้าเร็วเร็วเอาถีบไปโกโก้เอา เอาขวาไปสู่เอาขวาโต้ไม่เสียกันนะครับนายดูแลให้แต้มไปด้วยนะครับแฟนมวยที่ชมทางช่องทูฟยูดูแลให้แต้มไปด้วย
โอ้โหนี่ครับมาสุดมันเกินบรรยายจริงๆครับฝ่ายแดงยอดกล้ามาใช้ความหนุ่มความสดเบียดติดเข้าไปชวนทะเลาะมาแต่ว่าเจ้าโกโก้ครับมาเก๋ากระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินมาสูงเพราะฉะนั้นนี่ครับมาตั้งรับใช้ฝีมือตั้งรับโอ้โหอ่ะเดี๋ยวต้องดูเวลาอีกเกือบเกือบสองนาทีลูกเกมจะเป็นยังไงครับพี่อาลี
เรียกว่า เรียกว่ามาชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับโกโก้คอยบังคอยโต้ยอดกล้าไม่สนเบียดเข้าไปเอา วงในตีได้ไม่ได้โอ้โหมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
เอาชนอีกยอดกล้าไม่รอแล้วเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันเอาไล่ไล่เอาซ้ายของโกโก้ยอดกล้าเล็งเล็งเล็งอีก เล็งมาขวาโกโก้เอาซ้ายมาติดนะครับยอดกล้า มา โกโก้ออกมีพื้นที่ให้ออกด้านหลังนะครับออกไปเรื่อยเอาอยู่ในมุมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมยอดกล้าเอาขวาของโกโก้ยอดกล้ามา อย่างละเอ้ยเอ้าเตะลูกนี้ได้นะได้นะแต่ต้องต่อเนื่องนะครับต้องต่อเนื่องเอามาคึกคึกคึกเอายอดกล้ายังคึกอยู่เอาเหลืออีกนาทีหนึ่งเดินอีกเดินอีก
อีกหนึ่งนาทีครับมาซ้ายรุ่นน้องอุทัยไฟแดงมาเดี๋ยวดูครับซ้ายสุรินทร์รุ่นพี่น้ำเงินโอ้โหเอาขวาหน้ามาก็มาช่วงท้ายๆนี่อาวุธยังไม่ค่อยเข้าเป้าเหมาะเหม่งด้วยกันทั้งคู่ครับเอาขยับเดินเข้าไปยอดกล้าหาเรื่อง โอ้โหนี่ครับมา คู่ขี้บีบหัวใจมาฝ่ายน้ำเงินดูครับมั่นใจแล้วครับเจ้าโกโก้อือหือ
อาศัยความเก่าแล้วครับออกซ้ายทีขวาทีคอยบังคอยโต้ยอดกล้าไม่สนเบียดเข้าไปปล้ำในปล้ำในนี่ก็โดนล็อกเอาไว้นะครับโอ้โหกระดูกมวยนี่ไม่ได้มีไว้ต้มซุปจริงๆนะครับวันนี้งัดออกมาใช้เลยครับโกโก้
เอานี่เลยครับแดงยอดกล้าโอ้โห น้ำเงินโกโก้นะครับซ้ายเจอซ้าย อ้าวโกโก้ ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์แล้วด้านหลังนะครับออกไปเรื่อย ปลายยกแล้วนะครับปลายยกสุดท้ายโกโก้นะครับ หมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับคู่เอกวันนี้ ฝ่ายแดงก็คือยอดกล้านะครับพอวิเศษยิมน้ำเงินโกโก้มรัตนบัณฑิตนะครับนี่แหละครับหนุ่มบางกะดีขึ้นมาเลยทีเดียวนี่แหละครับเป็นแฟนมวยชื่อดังด้วยนะอ้าวกรรมการดูคะแนน ทั้ง เรียบร้อยแล้ว นะครับ มาที่น้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้โกโก้นะครับมรัตนบัณฑิตเป็นฝ่ายช